สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนของทำอาหารนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาทำเมนูแกงจืดเต้าหู้ไข่ ตำลึงนะครับ แต่ว่าหมูสับวันนี้ผมจะนำหมูสับไปสับ กับวุ้นเส้น แล้วก็ คล้ายๆเราทำทรงเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะไม่อธิบายเป็นตัวหนังสือนะครับ เพราะว่าผมมีเวลาจำกัดมาก ก็เลยว่าจะอัพคลิปลงเพื่อให้ได้ดูกันในไวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเริ่มกลับมาตัดต่อเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จะใช้เวลา ค่อนข้างเร็วนิดนึงเพราะว่าผม วันนี้มีอาการง่วงนอนครับ คงเพลียล้าจากการทำงานด้วยครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เรานำหมูสับวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณ2กลีบครับ แล้วก็รากผักชีครับ แล้วก็นำมาสับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับทำตามภาพนะครับ ผมจะอธิบายไปพลางๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราสับได้ที่แล้วครับ ถ้าว่าคนที่ว่าทำให้ลูกนะครับ ไม่ควรใส่พริกไทยนะครับ ของผมนี่ผมจะทำให้ลูกสาวผมก็ ใส่พริกไทยคือใส่แต่ว่าใส่ไม่เยอะมากครับนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ตั้งหม้อครับ ตั้งหม้อแล้วก็วันนี้ผมน้ำซุปผมหมดนะครับ ผมเลยใช้น้ำต้มสุกแล้วก็ ใส่คนอก้อนครับ ประมาณสัก เศษ1/4นะครับ ของก้อนนะครับ จะไม่ใช้ไม่เยอะ แล้วก็ใส่รากผักชีไป1รากครับ เพื่อความหอมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่คนอก้อนไป1 เศษ 1/4ของก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งมันจะแบ่ง เป็น4ส่วนได้นะครับ แล้วก็ปรุงเครื่องครับปรุงเครื่องกับหมูสับ โดยใช้น้ำมันหอยนะครับ นิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับ นี่ผมทำให้ลูกนะครับ หรือว่าทำให้เด็กนะครับ จะไม่ทำรสจัดมากนะครับ ขยำเข้ากันครับ โดยใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยครับคลุก หมูที่เราสับกับวุ้นเส้นเมื่อกี้ครับแล้วก็มีรากผักชีกระเทียม2กลีบ ขยำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด ใส่รากผักชี ครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ปั้นหมูเป็นก้อนๆนะครับเล็กๆเพื่อความสวยงามนะครับ ปั้นเป็นลูกก้อนๆเล็กๆครับ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงพอดีผมใส่น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ หลังจากนั้นครับก็นำตำลึงครับตำลึงแล้วก็เห็ดหูหนูนะครับวันนี้ผมใช้เห็ดหูหนูดำ ครับพอน้ำเดือดนะครับ เราใส่เต้าหู้ไข่ลงมาเลยครับ เพราะว่าตำลึงมันจะสุกง่ายครับ สุกง่ายกว่าผักกาดขาว นี่ครับ คือเมนูนี้ครับจะทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้าง ไม่นานนะครับผมทำไวมากครับเมนูนี้ คือผมจะไม่อธิบายเป็นตัวหนังสือนะครับ เพราะว่าเวลาผมมีจำกัดมาก แล้วก็มีอาการเพลียนะครับ กลัวไม่สบาย ก็เลยอัพคลิปลงให้ดูเลยนะครับ แล้วก็อธิบายนะครับ ช่วงนี้ครับเราก็หั่นต้นหอมขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวครับ กระเทียมเจียวแล้วก็ตั้งฉ่ายนะครับ หรือว่าผักกาดเค็มนะครับหัวผักกาดเค็มนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง นี่ครับ สูตรนี้จะง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ แล้วก็ตักแกงจืดที่เราต้มเนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาของแกงจืดตำลึงทรงเครื่อง หรือว่าแกงจืดเต้าหู้ไข่ธรรมดานี่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ลูก นี่ครับ แล้วก็คนนิดหน่อยครับ คนให้เครื่องที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาครับ นี่ครับ หน้าตาครับ ต่อไปเมนูต่อไปครับ เป็นหมูป่าผัดเผ็ดครับ นี่ผมกินเองนะครับ เครื่องปรุงเครื่องแกงนี่ครับ ก็มีเครื่องแกงแล้วก็ พวก นมสด น้ำตาลชูรสนะครับ นี่เป็นผักนะครับ ผักวัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็มีใบลาครับ หรือว่าใบกะเพราควายแถวบ้านเราเรียกกะเพราควาย ใหญ่พริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับเราก็ตั้งกระทะครับ เปิดไฟปานกลางแล้วก็นำเครื่องแกงเนี่ยครับ จะเป็นเครื่องแกงภาคกลางก็ได้ครับ หรือว่าเป็นเครื่องแกงใต้ก็ได้นะครับ ก็นำเครื่องแกงมาผัดให้หอมแล้วก็ใส่หมูป่าลงไปผัดเลยนะครับ หมูป่ามันจะไม่เหมือนกับ พวกหมูธรรมดานะครับ มันจะมีความเหนียวกว่า แล้วก็กลิ่นจะฉุนกว่านะครับ ดังนั้นเราควรนำไปผัดกับเครื่องแกงก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำนิดนึง โดยสูตรนี้ผมจะไม่ใส่เครื่องนะใส่เครื่องไปผัดนะครับ ผมจะเติมน้ำก่อนแล้วใส่เครื่อง ครับเพราะว่าหมูป่ามันจะผัดนานหน่อยนะครับ ก็ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลประมาณสักช้อนครึ่งนะครับ หรือว่าช้อนเดียวนะครับถ้าคนไม่กินหวาน แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ก็ใส่ผักครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็มีพริกใหญ่ใบลา หรือว่าใบกะเพราควายเนี่ยครับพริกไทยอ่อนใบมะกรูด ครับ เราใส่ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยคนผัก ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับทำตามภาพนะครับ ผมก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ผมไม่ได้ อธิบายเป็นตัวหนังสือนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีเวลาน้อยมาก นี่ครับ ผัดนิดนึงครับ คือผมจะตัดคลิปนะครับ ตัดคลิปเพื่อให้มันดูรวดเร็วขึ้นนะครับเนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เบาไฟครับ ดูหน้าตาเอานะครับ ผมจะไม่ให้น้ำมันเยอะมาก เพราะว่าการทำหมูป่านะครับ ถ้าว่าน้ำมันเยอะเกินเนี่ย มันจะทำให้เนื้อหมูป่ามันจืดนะครับ ถ้าคนยังไม่เข้าใจ แต่ว่าคนชอบ ทานแบบมีน้ำผมก็ไม่สามารถที่จะไป ตำหนิใครได้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป